มีเหรียญมาเหรียญอะไรมาลูก
เหรียญพระเศียรเล็กครับ
เหรียญ1 บาทพระเศียรเล็กเหรอ ภูมิพลอดุลยเดชใช่พระเศียรเล็กโอ้บาทวัดพระเศียรเล็ก โอเค จะขายเท่าไหร่คะ อยากได้เท่าไหร่ อ๋ออยากได้2,000เนาะแต่ป้าว่า สภาพนี้เขาแหว่งหน่อยนึงเขาบินหน่อยนึงเขาบินหน่อย ป้า สรุปว่าให้1,800เนาะ โอเคเอาไป1,800 บาท เหรียญนี้ค่ะรับซื้อนะคะรับซื้อเหรียญ เป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะเหรียญเนื้อเงินแท้แต่เหรียญไม่แท้ค่ะเนื้อเงินแท้แต่เหรียญไม่แท้นะคะ รับซื้อค่ะเหรียญละ600 บาท ป้านาถรับซื้อเหรียญร้านอยู่ตลาดไทยคลองถมอังคารพฤหัสบ่ายโมงถึง3 ทุ่มหรือไกลมาไม่ได้นะคะสแกน QR code ที่นามบัตรหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปเนี่ยตอนนี้อันนี้นะรับได้12 บาทเพราะมันเป็นแบงก์เก่าผ่านใช้งั้นเลย
มันคนมันรับซื้อเยอะนะ
ใช่
ทั่วเลยทั่วประเทศ
อันเนี้ยได้12 บาทเพราะมันเก่าผ่านใช้จริงๆอะแบบนี้ปกติแล้วไม่ได้รับด้วยนะรับใหม่ๆ เนี่ยอย่างเงี้ยได้แต่นี้มันปนกันมา
อืม
ถ้าจะขายนะให้12 บาทหรือจะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนดีกว่าไหมถ้าขายได้12 บาทเองนะเพราะมันส่วนมากเก่างั้นเลยอะผ่านใช้งั้นเลย
ใช่
เนี่ย
เขาจะมีราคาคือต้องเป็นแหนบครับ
ถ้า
อ๋อต้องที่ชื่อแบบเขาไม่ได้ใช้เลยไป
เป็นปึก เดี๋ยว แม่เข้าไป
แบงค์พวกนี้ที่ใช้จ่ายได้ปกติมีพระเทพเนี่ยที่นี่ก็เก่าผ่านใช้ ก็จะได้อยู่ประมาณอันเนี้ย105 บาท110 บาทแค่นั้นเองข้อเก่าผ่านใช้ไม่ได้มีราคาอันนี้เลิกเรียนก็ยังไม่เป็นราคาแบงค์นี้ก็คือแบงค์
อืม อายุเยอะแล้วเก็บไว้ไม่รู้ให้ใคร
16.5เก็บไว้ก่อนค่ะเก็บไว้ดูนี่แบงค์เนี้ยพอได้อยู่แต่ก็เก็บไว้เถอะอีกหน่อยนะถ้ามีอีกหน่อยมีราคาแน่นอนแต่
อ๋อโอเคโอเคได้ อ่า
นี่ก็เก็บไว้ก่อน
ตอนนี้มันยังไม่มี
โอเคโอเคโอเคนี่เก็บ
เนาะ
นี่อะไร
ไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนค่ะอันนี้เก็บไว้ก่อนใช่ค่ะเก็บไว้ก่อนได้ไหมราคาเบียร์น่ะ
เก็บไว้ก่อนหมดเลยนี่
ได้เปล่าค่าน้ำมันเนี่ยมาไกลด้วยเนี่ย มาจากรัชดาโน่นน่ะ
ค่าน้ำมันเหรอ
บวกให้หน่อยดิโอ้โห
<laughs> เนาะ
อุตส่าห์มาไกล
ใช่ไหมอุตส่าห์มาไกลมาประเดิมเจ้าแรกด้วย
ใช่โอ้โหวนไปวนมาวนไปวนมาหาทางเข้าไม่เจอน้ำมันรถผมไม่รู้อะไรเรา
ใช่ไหม
มันเรียกอะไร ไป1,500ไป
อ่ะให้แกไป ได้ 1,420อ่ะให้ 1,500ให้ก็ให้โถเป็นไรล่ะขอกันแค่นี้
เออ โอ้ โหอุตส่าห์มาไกล
เออ
โอ้โหนึกว่าจะได้เยอะ
สักหมื่นใช่ไหม
ใช่
เห็นดูในคลิปเหรียญแล้วเป็นหมื่นใช่ไหม
นี่อย่างนี้เป็นหมื่นเนี่ย
โอ้ยอุตส่าห์นอนไม่หลับทั้งคืนวันนี้ได้แล้ว
โอ้ตื่นเต้นเนี่ย
อันนี้จริงป่ะเนี่ย
จริงค่ะ
เหรอ
เหรียญแบงค์จริงแบงค์ที่ระลึกไงแบงค์
นู่นไอ้เข็มเพชรก็ลงไว้
น้ำเพศปลอมครับ
เขาหลอกเขาปลอมเขาไม่ใช่ตัวจริง
เพศปลอมไม่ใช่ตัว
มันจะให้ไลค์มันไงเรา
อันนี้เหรียญเท่าไหร่นะ
700
อันนี้รับซื้อ700 อนุรับซื้อ200
ขายไหมครับ ขายจะให้เขาครับ
ถ้าขายก็คิดตังค์
อันนี้1,500 นะพี่ ก็700 600
700แล้วก็200ใช่ป่ะ
200 1,500